โอเคนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ หนึ่งพัน เพชรฟรีๆนะครับผมเออให้ทุกคนทำตามนี้เลยนะครับผมให้ทุกคนทำตามนี้เลยนะกดติดตามนะครับผมแล้วก็กด แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม <coughs> แล้วผมจะสุ่มแจก หนึ่งพัน เพชรนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็พบกับผม PoBJeR X 2 นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจกบัตรการีน่านะครับผม โอเคผมผมจะมาอธิบายนะครับผมกติกาสามข้อนี้นะครับผม ผมบอกว่าหนึ่งเลย ให้ทุกคน กดไลค์คลิปนี้สอง กดติดตามคลิปนี้ กดติดตามช่องนี้สาม กดแชร์คลิปนี้ลงหน้าเฟซ และแชร์เข้ากลุ่มกลุ่มอะไรก็ได้ และก็เมน ยู ไอ ดี พร้อมชื่อเฟซไว้ไม่ใช่เมนแต่ ยู ไอ ดี โอเคนะครับเข้าใจนะครับผม พวกคุณแชร์แต่พวกคุณไม่เอาเฟซมาเอาผมก็ไม่รู้ดิว่าพวกคุณแชร์ใช่ป่ะ ผมก็แจกไม่ได้ดิเออ โอเคครับผม โอเคครับลองไปดูมีอะไรเข้ามาใหม่ก็จะมีอันนี้นะครับแก๊งยากุซ่า เตรียมกล้าช้ากับเจ้าพ่อนะครับผมโอ้กิจกรรมนี้ผมหมดไปพันเกือบสองพันเพชรเลยนะ โคตรเกลือน้องๆ ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมโอเคครับผมอธิบายไปแล้วนะครับผมใครที่อยากได้เพชรนะครับผม แล้วก็ ไม่น่ามีอะไรเข้ามาใหม่นะก็จะมีอันนี้นะครับผม สายฟรีมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ตรงนี้นะครับผมมันเป็นอะไรวะเนี่ย ใช้ตัวละครที่กำหนดไว้เรื่องให้ครบตามกำหนด ครั้งที่กำหนดเพื่อรับของรางวัลแต่ละครั้งอ๋อน่าจะให้ใช้ตัวละครนะตามรูปนะครับผม ก็จะได้อันนี้นะครับผม โอเคครับผม เราไปดูบัตรกันเลยครับผม โอเคผมสำหรับใครได้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับผม โอ้ผมก็เบื่อจริงๆไอ้พวกไม่เมนเนี่ยได้ไปแล้วไม่เมนนะ แต่ว่าคลิปนี้ใครได้แล้ว อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับผม อ่า โอเคผมคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับผมผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม รักทุกคนนะครับ รักทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับผม บ๊ายบาย